3 4 5 6 7 8 9 10สลัดแขนค่ะเวียนแขนเวียนแขน 3 4 5 6 7 8เอาแล้วเอาแล้วชนกันค่ะผู้ปกครองชนกันแล้วค่ะ เด็กๆเต้นด้วยค่ะลูกเด็กๆเต้นด้วยค่ะออกกำลังกายด้วยกันนะคะเด็กๆเต้นด้วยค่ะ ผู้ปกครองน่ารักมากเลยนะคะผู้ปกครองน่ารักมากเลย ใส่เยอะๆลูกบอบอใส่เยอะๆค่ะบีมใส่เยอะๆเลยลูก